ข้อหนึ่ง ความร่ำรวยไม่ใช่รายได้ ถ้าคุณมีรายได้ต่อปีสูงและใช้จ่ายจนหมด คุณก็ไม่ได้ร่ำรวยขึ้น คุณแค่ใช้ชีวิตสูงขึ้น ความร่ำรวยก็คือสิ่งที่คุณสะสมไว้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจ่ายออกไป ข้อสอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีอเมริกาเป็นเศรษฐีรุ่นแรก โดยปกติแล้วคนร่ำรวยมักจะมีวิถีชีวิตที่นำไปสู่การสะสมเงิน ในช่วงการค้นหาความจริงของเรา เราได้ค้นพบเจ็ดลักษณะโดยรวมทั่วไป ในกลุ่มของคนที่สร้างความมั่งคั่งได้สำเร็จ สองจุดหนึ่ง พวกเขาใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้ สองจุดสอง พวกเขาจัดสรรเวลา พลังงาน และเงินอย่างมีประสิทธิภาพไปในทิศทางของความร่ำรวย สองจุดสาม พวกเขาเชื่อว่าอิสรภาพทางการเงินสำคัญมากกว่าการแสดงสถานภาพทางสังคมซะอีก สองจุดสี่ พ่อแม่ของพวกเขาไม่ใช่ที่พึ่งทางการเงิน สองจุดห้า ลูกๆที่โตเป็นผู้ใหญ่มีเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ สองจุดหก พวกเขาช่ำชองในการเล็งโอกาสทางการตลาดเสมอ สองจุดเจ็ด พวกเขาเลือกอาชีพได้อย่างถูกต้อง ข้อสาม พบกับเศรษฐีข้างบ้าน คนพวกนี้เป็นเศรษฐีไม่ได้หรอก พวกเขาท่าทางไม่เหมือนเศรษฐี พวกเขาแต่งตัวไม่เหมือนเศรษฐี พวกเขากินไม่เหมือนเศรษฐี พวกเขาทำตัวไม่เหมือนเศรษฐี พวกเขาไม่ได้มีชื่อเหมือนเศรษฐีด้วยซ้ำ และเศรษฐีที่ดูเหมือนเศรษฐีเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกัน คนส่วนมากคิดว่าเศรษฐีจะต้องมีเสื้อผ้า นาฬิกา แล้วก็วัตถุแสดงสถานภาพอื่นๆที่มีราคาแพง แต่ค้นพบว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น เศรษฐีบางคนยังขับรถรุ่นเก่า ยังอยู่บ้านหลังเล็ก แล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติ บางคนใส่กางเกงยีน บางคนใส่เสื้อเชิ้ตหนังสัตว์ บางคนขับรถเก่ามากกว่าสิบปี สิ่งสำคัญก็คือว่าพวกเขาไม่ได้สนใจภาพลักษณ์ เพราะว่าความร่ำรวยความมั่งคั่งก็คือการมั่งมีที่พวกเขารู้อยู่แก่ใจ ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพลักษณ์มากกว่าใคร คนสำเร็จจริงเนี่ยเขามีความสำเร็จทางการเงินด้วยตัวเลข เรามักจะนิยามความมั่งคั่งแตกต่างกันไป เราไม่ได้นิยามความมั่งคั่ง คนร่ำรวยหรือความรวยในความหมายของการครอบครองวัตถุ หลายคนที่แสดงวิถีชีวิตการบริโภคของสูง ราคาแพง มีการลงทุนสูง มีสินทรัพย์ราคาสูง สินทรัพย์ที่เกิดจากรายได้ หุ้นทั่วไป ธุรกิจส่วนตัว เพียงน้อยนิดเท่านั้น หรืออาจจะไม่มีเลย แต่ในทางกลับกัน คนกลุ่มที่เรานิยามว่าเขามีความมั่งคั่ง จะมีความพึงพอใจจากการเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ประเมินค่าได้มากมาย มากกว่าการแสดงถึงวิถีชีวิตที่ติดบริโภคอย่างสูง นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ยึดติดที่ต้องใส่ของแพง บริโภคของแพง แต่ว่าพวกเขามีทรัพย์สินประเมินค่าไม่ได้เลย สี่ วิธีตัดสินว่าคุณเป็นผู้มั่งคั่งหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ คุณควรมีความมั่งคั่งสุทธิมากแค่ไหนในเวลานี้ จากการสำรวจผู้คนที่มีรายได้สูง มูลค่าความมั่งคั่งสูงมาหลายปี เราได้พัฒนาสูตรดังนี้ คูณอายุของคุณด้วยรายได้ครัวเรือนตามจริง ก่อนที่จะหักภาษีจากทุกแหล่งรายได้ ยกเว้นจากการรับมรดก หารด้วยสิบ จำนวนนี้น้อยกว่าความมั่งคั่งจากการรับมรดก แต่เป็นมูลค่าความมั่งคั่งสุทธิที่ควรมีของคุณ ถ้าพิจารณาถึงอายุและรายได้ของคุณ ความมั่งคั่งสุทธิเทียบเท่าได้กับเท่าไหร่ คุณยืนอยู่ตรงไหนของช่วงความมั่งคั่ง ถ้าคุณอยู่ข้อท้ายสูงสุดในด้านการสะสมความมั่งคั่ง คุณคือผู้สะสมความมั่งคั่งที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณอยู่ต่ำสุด คุณเป็นผู้สะสมความมั่งคั่งที่ต่ำกว่ามาตรฐาน หรือว่าคุณเป็นพวก พี เอ ดับเบิลยู หรือ ยู เอ ดับเบิลยู หรือเป็น เอ เอ ดับเบิลยู ก็คือผู้สะสมความมั่งคั่งแบบปานกลาง ข้อห้า คนที่พยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูรวย จริงๆแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้รวยจริงๆก็ได้ ถ้าหากพวกเขาใช้จ่ายเกินตัว ไม่บริหารจัดการเงิน และแน่นอนพวกเขายังสร้างหนี้สินอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูรวย แต่ในทางกลับกัน เศรษฐีที่แท้จริงส่วนมากเขามักจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ยกตัวอย่างเช่นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเห็นไหมครับ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน และพวกเขามักจะอยู่บ้านหลังเก่า หลังเล็กขับรถธรรมดาธรรมดา แล้วก็ซื้อของจากห้างสรรพสินค้าทั่วไป ข้อหก การมีรายได้เยอะไม่ได้แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวย คนส่วนใหญ่คิดว่าการมีรายได้เยอะแปลว่ามั่งคั่งร่ำรวย แท้จริงแล้วเศรษฐีเนี่ยเขาจะเก็บเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเอาไว้ลงทุน เอาไว้ใช้กับตัวเอง ถ้ารายจ่ายยังมากกว่ารายได้ และลงทุนไม่เป็นแล้วหรอก็ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้สูงแค่ไหน นั่นคือการลดความมั่งคั่งของตัวเอง ความมั่งคั่งวัดได้จากการมีรายได้ที่สูงกว่ารายจ่าย ข้อที่เจ็ด คนส่วนมากอวดรวย มีเงินน้อยแต่ว่ากินอยู่อย่างราชา แต่ว่าคนที่เขาเป็นเศรษฐีร่ำรวยจริงๆ เขาไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยครับ เขาใช้เงินอย่างรู้คุณค่า เขาใช้เงินอย่างมีประโยชน์ ซื้อในสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำให้พวกเขางอกเงยจริงๆ เศรษฐีเนี่ยไม่ได้ฟุ่มเฟือยจนเกินไปจนถึงขนาดว่าต้องซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่คนส่วนมากมักจะซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า นั่นหมายความว่าพวกเขาห่วงภาพลักษณ์มากกว่าเงินสดในบัญชีซะอีก ข้อที่แปด เศรษฐีอยู่กินดีได้ด้วยการใช้น้อยกว่าที่หาได้ สามคำที่บรรยายถึงคนที่ร่ำรวยจริงๆก็คือ มัธยัสถ์ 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 ซึ่งแปลว่าพฤติกรรมที่แสดงหรือสะท้อนออกมาจากความประหยัดในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ มัธยัสถ์ตรงกันข้ามกับฟุ่มเฟือย เรานิยามคำว่าฟุ่มเฟือยว่าเป็นวิถีชีวิตที่แสดงถึงการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่มีการวางแผน แล้วก็บริโภคมากจนเกินไป การเป็นคนมัธยัสถ์เป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ข้อเก้า เศรษฐีมักจะใช้เงิน ใช้เวลา ใช้พลังงานของพวกเขาไปอย่างคุ้มค่า สรุปก็คือ เขาจะจ่ายอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเรียกว่าการลงทุน การลงทุนอะไรก็ตามที่มันเติบโต เขาจะยินดีลงทุน และพวกเขาจะมีการวางแผนอย่างรอบคอบซะก่อน ก่อนที่จะลงทุน อะไรที่เติบโตงอกเงย เขาก็จะลงทุน เช่น ลงทุนกับการเรียนรู้ ลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง เป็นต้น ข้อสิบ เศรษฐีมักจะตอบคำว่าใช่กับสามคำถามเหล่านี้ในแบบสำรวจของเรา หนึ่ง พ่อแม่ของคุณเป็นคนมัธยัสถ์มากใช่หรือไม่ คุณเป็นคนมัธยัสถ์ใช่หรือไม่ สาม คู่สมรสของคุณเป็นคนมัธยัสถ์มากกว่าคุณใช่หรือไม่ คำถามสุดท้ายสำคัญมาก ไม่เพียงแต่ผู้สะสมความมั่งคั่งยอดเยี่ยมจะต้องมัธยัสถ์เท่านั้น คู่สมรสก็ต้องมีแนวโน้มที่จะมัธยัสถ์มากกว่าด้วยซะอีก เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่ร่ำรวยเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองร่ำรวย แต่ว่าคนที่อยู่เคียงข้างก็ต้องมัธยัสถ์ด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่อาจจะไต่สู่ความมั่งคั่งได้ เพราะว่าพวกเขาแต่งงานกับคนสุรุ่ยสุร่ายทางด้านการเงิน คู่สามีภรรยาสะสมความมั่งคั่งไม่ได้ หากหนึ่งคนนั้นเป็นผู้บริโภคสูงเกินไป นี่คือความจริงอย่างยิ่ง เมื่อคนหนึ่งหรือว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามสร้างธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จ มีไม่กี่คนที่จะยังคงนิสัยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปพร้อมกับการสร้างความมั่งคั่งของพวกเขา ข้อสิบเอ็ด เศรษฐีทั้งหลายเล่นเป็นฝ่ายรุกในธุรกิจที่มีคุณภาพ พร้อมกับเป็นฝ่ายตั้งรับที่ดีเช่นเดียวกัน บ่อยครั้งการตั้งรับที่ดีจะช่วยให้พวกเขาเอาชนะและเป็นต่อในการทำธุรกิจ คนที่มีรายได้มากกว่า ฝ่ายโจมตีที่เหนือกว่า จะสามารถสะสมความมั่งคั่งได้มากขึ้น ก็คือการตั้งรับ และการตั้งรับนี้ควรจะยึดอยู่ด้วยการทำงบประมาณ งบการเงินและการวางแผน เราได้ค้นพบว่าหลายกลุ่มอาชีพประกอบไปด้วยนักจัดงบประมาณและนักวางแผนจำนวนมาก ข้อสิบสอง เศรษฐีจะจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ก็คือการแบ่งเงินเอาไว้เพื่อออมแล้วก็ลงทุนให้กับตัวเอง หรือบางครั้งอาจจะเป็นการใช้จ่ายช้อปปิ้งเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเอง ก่อนที่จะคิดเอาเงินไปใช้ด้านอื่นด้วยซ้ำ คนรวยหรือเศรษฐีเนี่ยจะสามารถตอบได้ว่าเงินจะเอาไปใช้กับอะไร เคยสงสัยไหมครับว่าเงินมันหายไปไหนจากในบัญชีของคุณ เศรษฐีเนี่ยจะรู้จักวางแผนการทำการเงิน จะรู้จักการทำงบการเงินจนเป็นนิสัย ทุกรายได้ทุกรายจ่าย เขาจะแบ่งเป็นสัดส่วน เช่น สัดส่วนใช้จ่าย สัดส่วนลงทุน สัดส่วนเก็บ สัดส่วนในการท่องเที่ยว เป็นต้น ในขณะที่คนทั่วไปถ้าถามเขาว่าเขาทำงบการเงินหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าเงินพวกเขาหายไปไหน พวกเขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารายได้แล้วก็รายจ่ายของพวกเขาเนี่ยมีเท่าไหร่กันแน่ เศรษฐีจะจัดงบประมาณ งบการเงิน และควบคุมรายจ่าย พวกเขาจะรักษาสถานภาพความร่ำรวยของตัวเองไว้ด้วยวิธีเดียวกัน ข้อสิบสาม ครัวเรือนของคุณทำงบใช้จ่ายประจำปีหรือเปล่า คุณวางแผนค่าอุปโภคบริโภคในแต่ละปีตามหมวดหมู่ต่างๆหรือเปล่า เช่น อาหาร เสื้อผ้า เศรษฐีส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำเช่นนั้นจริงๆ เขาแบ่งหมวดหมู่ และแน่นอนว่าคุณจะเริ่มทำงบการเงินในวันนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าในแต่ละปีครอบครัวของคุณเนี่ยมีการจ่ายค่าอาหาร เสื้อผ้าที่อยู่ไปเท่าไหร่ แต่เศรษฐีรู้เพราะว่าพวกเขาทำงบการเงิน ข้อสิบสี่ เศรษฐีชัดเจนในเป้าหมาย เศรษฐีมีเป้าหมายประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และประจำปี และตลอดชีวิตที่พวกเขาอยากจะมี เศรษฐีจะพุ่งไปที่เป้าหมายเสมอในแต่ละวัน เช้า เที่ยง เย็น พวกเขาจะต้องทำอะไร มันไม่ใช่การอึดอัด แต่ว่ามันเป็นนิสัยเศรษฐี เศรษฐีจะมุ่งเน้นไปที่การทำตามเป้าหมาย และพวกเขาก็จะมีความสุข คนที่มีอิสระทางการเงินมีความสุขกว่า คนที่มีรายได้ อายุเท่ากันแต่ไม่มีความมั่นคงทางการเงิน คนที่มีอิสระทางการเงิน ดูท่าว่าจะเป็นคนเห็นภาพประโยชน์ในอนาคตจากการกำหนดเป้าหมายตัวเอง แต่ทว่าคนที่อยากมีแค่รายได้สูงเนี่ยเขาก็จะพยายามขายเวลาเพื่อไปหารายได้ให้เพิ่มขึ้น ข้อ สิบห้า สำหรับเศรษฐีเวลามีค่ามาก เวลาก็คือเงิน เวลามีคุณค่าสำหรับทุกคน แต่ทุกคนทำเวลาให้มีค่าไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เวลาไปทำอะไร จากการวิจัยค้นพบว่าเศรษฐีเนี่ยมีการวางแผนในการใช้เวลาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การทำงานต่างๆ กิจวัตรประจำวัน ทุกอย่างเขาจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เพื่ออนาคต ทุกครั้งเนี่ยเขาจะทำอะไร เขาจะวางแผนก่อน เพราะว่าเวลามันมีคุณค่า คุณเคยใช้เวลาในการวางแผนการเงินในอนาคตของตัวเองหรือเปล่า คุณเคยใช้เวลาในการวางแผนธุรกิจของคุณหรือเปล่า คุณเคยใช้เวลากับตัวเองบ้างหรือเปล่า ในการสร้างความสุข ความสำเร็จให้กับตัวเอง เศรษฐีไม่เพียงใช้เวลาในการวางแผนการเงินของตัวเอง มากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐีเท่านั้น แต่พวกเขาดูท่าว่าจะได้อะไรจากการใช้เวลาในการวางแผนด้วย เศรษฐีคิดอยู่เสมอว่าถ้าเขาวางแผนและให้เวลาในการวางแผน เขาจะได้รับอะไรกลับมา แม้ว่าเศรษฐีจะมีประสบการณ์ตัดสินใจในการลงทุนมากกว่า วางแผนมากกว่า แต่พวกเขาก็จัดสรรเวลามากกว่าคนที่ไม่ใช่เศรษฐี และพวกเขาเหล่านี้มักจะทุ่มเทเพื่อที่จะเป็นนักลงทุนที่ดีด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลสำคัญที่เศรษฐียังคงความมั่งคั่งไว้ได้ ข้อ สิบหก เศรษฐีจะสร้างมาตรฐานให้กับตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นนิสัย ความเชื่อ ความรู้สึก การกระทำต่างๆ สิบเจ็ด การเลือกบ้านมีผลต่อความมั่งคั่งของเศรษฐี เศรษฐีส่วนมากมักจะอยู่บ้านหลังเดิมมานานกว่า ยี่สิบ ปี การเลือกบ้านมีผลต่อรายได้ รายจ่าย ความมั่งคั่งต่างๆ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านแพงๆในเขตที่ค่าครองชีพสูง ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้น สุดท้ายเนี่ยการเลือกบ้านที่เหมาะสม ราคาของบ้านก็ไม่ควรเกิน สาม เท่าของรายได้ต่อปีของเศรษฐีคนนั้น เศรษฐีไม่จำเป็นต้องขับรถหรูหรือว่ารถนำเข้า เศรษฐีก็จะใช้รถที่พวกเขาพอใจ อาจจะเป็นรถยี่ห้อใดก็ได้ หรือบางครั้งมันก็อาจจะเป็นรถหรู แต่พวกเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยนะครับ พวกเขาจะใช้มันจนกว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนมัน หรืออาจจะใช้ไปตลอดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากที่ขับรถ luxury เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีด้วยซ้ำ เคยสงสัยไหมครับว่าคนที่ขี่รถเบนซ์เนี่ยแต่ยังทำงานประจำ สรุปแล้วพวกเขาเป็นเศรษฐีหรือว่าพวกเขาแค่สร้างภาพลักษณ์ สุดท้ายเศรษฐีมองว่ารถก็คือหนี้สินไม่ใช่ทรัพย์สินครับ สิบแปด การสร้างความมั่งคั่งจะต้องลดรายได้ตามจริงที่จะต้องเสียภาษีให้เหลือน้อยที่สุด และเพิ่มรายได้ที่ยังไม่มีการรับรู้ ความมั่งคั่ง การเพิ่มค่าของเงินทุนที่ไม่มีกระแสเงินสด ภาษีเงินได้เป็นค่าใช้จ่ายประจำปีก้อนใหญ่ที่สุดก้อนเดียวสำหรับครัวเรือนใหญ่ นี่คือภาษีที่เก็บจากรายได้ไม่ใช่ความมั่งคั่ง หรือจากการเพิ่มขึ้นของความมั่งคั่ง หากการเพิ่มขึ้นนี้ไม่ได้เป็นการที่รับรู้ นั่นก็คือ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระแสเงินสด เศรษฐีส่วนใหญ่วัดความสำเร็จของตัวเองด้วยความมั่งคั่งสุทธิของพวกเขา ไม่ใช่รายได้ที่เกิดขึ้นจริง เมื่อมีจุดประสงค์ในการสร้างความมั่งคั่ง รายได้จะไม่ใช่สาระสำคัญมากนัก มันอยู่ที่ว่ามีทรัพย์สินเท่าไหร่ นั่นคือความมั่งคั่ง ข้อ สิบเก้า คนที่เป็นเศรษฐีเขาจะไม่ให้อะไรง่ายๆกับลูก เขาจะให้ลูกเนี่ยลองทดลองอะไรบางอย่าง ได้ทำอะไรบางอย่าง ได้เชื่ออะไรบางอย่าง เพราะว่าพวกเขาจะได้รับมรดกทางความคิด เศรษฐีในอเมริกาพวกเขามักจะสอนลูกให้สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งมรดกจากพวกเขา คนกลุ่มนี้จะสอนให้ลูกเห็นคุณค่าของเงิน การทำงาน การอยู่ร่วมกับคน และการสร้างความมั่งคั่งที่ถูกต้อง ข้อ ยี่สิบ เศรษฐีจะจัดสรรเวลา พลังงาน และเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่อาจนำไปสู่การสร้างความมั่งคั่ง ความมีประสิทธิภาพก็คือการสะสมความมั่งคั่ง เพียงแค่คนที่กลายเป็นผู้มั่งคั่งจัดสรรเวลา พลังงานและเงิน ที่อาจจะสอดคล้องกับการเพิ่มพูนความมั่งคั่งของพวกเขา แม้ว่าผู้สะสมความมั่งคั่งยอดเยี่ยม และผู้สะสมความมั่งคั่งต่ำกว่ามาตรฐาน จะกล่าวถึงเป้าหมายคล้ายกัน ในการที่อยากจะร่ำรวย แต่ทั้งสองกลุ่มนี้กลับกำหนดเป้าหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ในเรื่องของจำนวนเวลาที่พวกเขาใช้ไปกับการวางแผน และการสร้างกิจกรรมแห่งความมั่งคั่ง คุณจะต้องใช้ประโยชน์จากโอกาสในการลงทุน คุณจะต้องทำบางสิ่งเพื่อให้ได้ประโยชน์ของโอกาสอันยอดเยี่ยม ในการที่จะประสบความสำเร็จ เศรษฐีมักจะสร้าง connection เสมอ เศรษฐีจะโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาแล้วก็มองหาโอกาสจากปัญหานั้น เศรษฐีจะเลือกธุรกิจแล้วก็งานที่พวกเขารัก และมี passion เกี่ยวกับสิ่งนั้น และเศรษฐีก็จะแฟร์ๆกับพนักงานครับ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาให้พนักงานเนี่ยเป็นเสมือนกับส่วนหนึ่งของบริษัทเลยทีเดียว เศรษฐีจะมีความสัมพันธ์ที่ผกผันระหว่าง เวลาที่ใช้ในการซื้อสิ่งของหรูหรา เช่น รถยนต์ เสื้อผ้า กับเวลาที่ใช้ในการวางแผนอนาคตของเรา เศรษฐีจะให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้าที่ซื้อมา และไม่ชอบเช่าซื้อ ไม่ชอบกู้เงินซื้อ เศรษฐีจะซื้อทุกอย่างด้วยเงินสดเป็นส่วนมาก เศรษฐีจะไม่ซื้อทุกอย่างด้วยคำว่าความภาคภูมิใจ ความพึงพอใจ แต่เศรษฐีจะซื้อทุกอย่างที่มีคุณภาพเท่านั้น และมีประโยชน์ สุดท้าย เศรษฐีจะไม่เสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่ใช่ ไม่ไปเสียเวลากับการกังวลเรื่องที่ไม่ใช่ ไม่ไปวิตกกังวลกับเรื่องที่ไม่ใช่ และไม่กลัวทุกอย่างโดยไม่มีข้อมูลหลักฐานที่แน่นอน เศรษฐีจะไม่ยอมเสียเวลามากมายไปกับการคิดหลายเรื่องที่ทำให้กังวล แต่เศรษฐีจะใช้เวลาในการลงมือแก้ปัญหา เพื่อทำให้ทุกอย่างเกิดความกังวลน้อยลงหรือว่าไม่มี ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา เอ็น แอล พี ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน สอง วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน สอง วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ เอ็น แอล พี ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา สาม ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบสี่ ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ สาม ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด สอง ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น สอง สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับ เรียนรู้ เอ็น แอล พี โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น สอง นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับ ก็เข้ามาได้ครับ ในบัตรลงทุนเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ